สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเลยจ้า วันนี้สนุกก็ได้ขึ้นไปซื้อ ผักเครื่องเห็ดก้อยปลาเด้อจ้าสนุกขึ้นไปซื้อปลานิลมา ก้อยสู่พ่อกับแม่กิน แต่ว่าเพิ่นกำลังมาเนาะตอนนี้เพิ่นยังแวะตลาดหลักสามอยู่ เพิ่นได้โทรมาบอกว่าเพิ่นสิมาหาสนุกก็เลยสิได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าเพิ่นเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นยังแวะซื้อเครื่อง อิหยังเพิ่นนี่แหละพี่น้องสนุกก็เลยสิว่า ได้เฮ็ดก้อยปูก้อยปลาท่าเพิ่นเด้อจ้า พี่น้องก็รอชมรอติดตามไปนำกันมาเบิ่งปลาของเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ซื้อมาละถุงรูดพี่น้อง <laughs> ถุงรูดนี่พี่น้อง นี่ปลานิล ซื้อมาแล้วก็ อันนี้คือปลาของเฮาสิก้อยเด้อจ้าพี่น้องซื้อปลามาโลหนึ่งเด้อมาก้อยสู่ พ่อกับแม่กินนะจ้าพี่น้อง ไปพี่น้องไปเตรียมเครื่องเตรียมของนำสนุกเลยเด้อจ้า วันนี้ก็มาเตรียมเครื่องลงหม้อเด้อจ้าพี่น้องหม้อต้มเด้อพี่น้องเด้อก็มีหัวข่าแล้วก็มะขามเปียกใบขี้หูดหัวตะไคร้เด้อจ้าพี่น้องไปเลยจ้าไปเอาลงหม้อนำกันเลย หม้อเราก็ได้ค้างแล้วเด้อจ้าแต่ยังบ่ได้พดแต่ว่าสิใส่เครื่องไว้ก่อนเด้อจ้า รอพ่อกับแม่มาบัดนี้เราก็จะไปทำการคั่วปลาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ รอชมรอติดตามไปนำกันเด้อจ้า นี่สนุกก็จะเอาปลามาคั่วจ้าพี่น้อง ซอเก็ตเลย ปลาสดๆเลยเด้อจ้าพี่น้อง ทำการต่อเลยจ้าพี่น้อง เสาะเก็ดเลยจ้า แล้วแต่ความสามารถไผลาว อยากเอามีดเสาะก็ได้เด้อบางคนก็ใช้ช้อน แต่สนุกใช้ตัวนี้ล่ะ สบายดี ละเอียดฟ้าพี่น้องลมแห้งขนาด มาจากพี่น้องบัดนี้สนุกก็สำแหละ ปลา สำแหละปลา สำแหละเอาเนื้อปลาได้จ้ะพี่น้องเด้อ ทำการ ก้อย สำแหละเด้อจ้า นมมาเบิดเป้น้อย อุ้ยปลา จะกรีดเอาแต่เนื้อปลาเด้อ ปลาสดๆเลย ลิ้นน้ำเด้ออีหล่าเด้อเปียกมาละส่งฮะ
จีโลนี่นี่จีเน่เน่ ต้องจิ้มโล จิ้มโล
ว้ายบีออกมาแล้ว โอ้แตกแล้ว
ตามแล้
แตกแล้ว
ว
บีปลาแตกซะแล้ว
มาเอ้ยมา
ลูกไปมาลูกไปมา นี่พี่น้องสนุกกะไปสิ้นแล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้ มีแต่ที่สิรอซับป่านี่พ่อแม่เพิ่นก็มาฮ้อเลยเด้อจ้าไปจ้าไปหาพ่อกับแม่ก่อนจ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเพิ่นมาฮอดเลยเด้อจ้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาปูเป้แล้ว
เพิ่นมาฮอดแล้ว
ซื้อข้าวจี้มาต้อนปูเป้
ได้หยังน้อมาฝากมาต้อน
มาแลกมาหุ้งปูเป้
โอ้หมูหุ่งเต็มคู่อยู่เทิงบุ มันยังอะนะเมี่ยง โอ้ปูเป้เพิ่นกาโอ้
นี่กินข้าวจี้ได้นี่มันกินข้าวจี้ได้ชู
พอเฒ่าแม่เฒ่ามาฮอดก็ฮับแล้วโอ้โอ้
อ้าวมันกินแต่ปะเต้บ่เนี่ยฮะ
โอ้ปี เออ
แจ้งแล้ว
เป้น้อยมาเอ้ยฮับเมื่อกี้นี่วนแม่ขนาดลิ้นน้ำอยู่พี่นี่
ใส่หมูซื้อใส่หมูมา
เออเห็น ใส่หมูเป็นแก้ว
ต้มส้มสดแมลง มาบัดนี้สนุกกับสิคั่วต่อเด้อสิเอาขี้ออก ขี้ปลา เพราะว่ามีดนี่มันเข้า นี่ขี้ปลานะพี่น้อง เอาไว้ใส่ต้มเด้อแซ่บพี่น้อง
เดี๋ยวนี่ข้าวจี้มัน ก็ให้แม่ก่อน
ปุเป้เพิ่นไปรับพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่น
พันเนาะ
ว้าวขนมว้าวกินเลย
2 4 6 35,000
อร่อย
สนุกก็สิมาคั่วปลาเฮ็ดต้ม แล้วก็
อร่อย
สิเฮ็ดก้อยเด้อสู่เพิ่นกิน
ว่าไป
ขึ้นไปซื้อปลานิลมา
พัด
เป้น้อยเพิ่นรับพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเพิ่น
กินน้ำหนึ่งกิน
ว้าว
ว้าว มันพักแน่เลย
อันนี้สิแยกไว้เฮ็ดต้มเด้อจ้าพี่น้อง
เอา
อันนี้ก็สิสับ
จอนะ
มีพาซับพี่น้องเอ้ย วันนี้สนุกกับสีล้าง ซีดนี่ไว้ซอยต่างหาก อันนี้ค่ะคือพวกผักต้มเลยจ้ะพี่น้อง ต้มได้อยู่พี่
ลมคือการ
เครื่องต้ม
เราเช้าไม่รู้ เออ
มาพี่น้องวันนี้สนุกกับสีซอยปลา ซอยทางหน้าสีเลยจ้ะ
ได้ มันจะบุลง
ไว้คั้นใส่มะนาวเห็ดก้อยปลา
มีไผ่นะมักใส่เสื้อใส่นี่บักหนึ่ง
ซอยเลยจ้าพี่น้องซอย ก้อย
ไม่มีแล้ว
แม่ปูเป้เพิ่นก็ไปรับเอื้อยเพิ่นไปรับไข่มุก กับแม่เฒ่า
มันลง
มาซอยแล้วก็เตรียมคั้นมะนาว ปลาสดๆเลยพี่น้องซีนก็สด
เลือกเอาเลยเอาต้องมึงจะเอาไปได้
มาจ้าผงชูรสลงจ้าพี่น้อง เอาเกลือลงจ้า หม้อเรากำลังเริ่มเดือดมาบัดนี้สนุกกับปลาลงจ้าพี่น้อง ปลานิลลงจ้า คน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  คนคนเด้อจ้าพี่น้อง ก็มีแต่ รอให้ปลาสุกจ้า เฮาก็สิไปทำการเฮ็ด ก้อยปลาเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาคั้นปลาเด้อจ้าพี่น้อง เกลือใส่จ้าพี่น้อง มะนาว บีบมะนาวลงไป
แป้งก็ยังมามันเออ
บีบมะนาวลงไป คั้นจ้ะพี่น้อง ซีนสดๆให้มันหั่นๆ ใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง ล้างสะอาดแล้วล่ะ คั้นปลา น้ำปลาที่เฮาคั้นเด้อจ้ะพี่น้องจะเอาน้ำปลาร้าลง
บายบาย
แล้วก็ผงชูรสลงน้อยนิดหนึ่งเนาะ หม้อต้มปลาเฮาก็เดือดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ทำการเตรียมปรุงเด้อจ้า หม้อเอาะน้ำปลาแดกเด้อจ้าพี่น้อง ทางหม้อเอาะน้ำ คั้นปลาใส่กับปลาแดก เอาะแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิเทลง เทน้ำ น้ำนี่น้อยๆ เองนะเด้ คน คั่วเข้าหากัน คนเข้าหากันเลย เอาหมากเผ็ดลงเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หมากเผ็ด กับข้าวคั่วเด้อจ้า คนจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังเพิ่มเนาะ เพราะว่าหมากนาวหมากนี่เฮาก็คั้นใส่ที่เรียบร้อยแล้ว คือผักหอมลงจ้าพี่น้อง มีทั้งหอมรวม หอมเสริมนะจ้าพี่น้อง เอาลงเลยจ้ะ มา คนให้เข้ากันบัดนี้ ฝีมือสาวนุก ลมหนาวพัดมาแล้ว เนาะ คั่ว คั่ว คั่วเข้าหากัน นี่บ่แม่นก้อยปลา นี่ก้อยผักล้วนๆ สีสันหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า เมนูเฮาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง อ้าว คลิปนี้ก็มาฮอดนี่ สาวนุกก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุก กะแม่จีดพ่อแอนำเด้อ บ่าวแพนพาเพลิน แล้วก็รวมในช่องลุงนภาสาวเซโนนะจ้า ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย